เก่านอกนะคะที่ไม่เคยใช้งานในไทย หกหกหนึ่งศูนย์ เกียร์กลาง อีกหนึ่งคัน หกแปด เอ็กซ์ ด้วยนะคะ ไว้แท้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะคะ ด้วยบรรยากาศสดใสฟ้าสดสวยและเบื้องหลังสีฟ้าฟ้าแบบนี้ หกหกหนึ่งศูนย์ ไม่ใช่เสื้อลายนะคะ แต่ดูก่อนคันหน้าเป็นคาราโร่นะคะ นี่คือตามสภาพเก่านอกที่ไม่เคยใช้งานในไทยนะคะ มาจับจองกันได้ เป็นฟ้าปกตินะคะ ถ้าเป็นเสื้อลายเขาจะคือ หนึ่งศูนย์ แต่นี่ร้อนๆแบบนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นะคะ เพราะว่า ไอ ดี เขาก็เป็นเหลี่ยมเช่นกันนะคะ ปั๊มเฮดแบบนี้และเป็นเกียร์กลางด้วย มันจะไม่ใช่ เอฟ เอ เอฟ บี นะคะ นี่เกียร์กลาง และท้ายคือท้าย หนึ่งศูนย์ นะคะ เราต้องบอกเลยว่าแม้เขาจะเป็นเหมือนฟ้าล้วนแบบนี้นะคะ ฟ้าคลาสสิกแบบนี้แต่เขาคือ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส นั่นเองนะคะ นี่คือเดิมๆนะคะ จากนอกที่เพิ่งมาลงนะคะ มาทดลองรถกันได้เลยนะคะ สเปคนี้ก็คือ เก้าสิบ แรงม้าเกียร์กลางพิมพ์นิยมที่เป็นคันหน้าคาราโร่นะคะ แต่ว่ายางอย่างที่เห็นก็คืออาจจะไม่หล่อนิดนึง เดี๋ยวเรามาชมกันรอบๆอีกหน่อยละกันนะคะ ก่อนจะไปฟังเสียงว่าหล่อๆแบบนี้เป็นยังไงนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะ อุปกรณ์ค่อนข้างครบยกเว้นส่วนใหญ่เลยนะ หนึ่งศูนย์ ไม่ว่า หนึ่งศูนย์ เอส นะคะ จะไม่ค่อยมีกระบอกช่วยยกมานะคะ ไปดูกันก่อนจะสตาร์ทอีกนิดนึงว่า ชั่วโมงชั่วใจ โอ๊ย ชั่วโมงชั่ว ชั่วใจคืออะไร เขาใช้ไปเท่าไหร่นะคะ นี่คือเดิมๆของเขามานะคะ อุ้ยเบาะได้เลย นี่ เห็นกันอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ ชัดเจนยังไง บอกเลยนะคะว่า สองพันยี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ คันนี้ สองพัน สองพัน เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาฟังเลยดีกว่า ไอ้ สองพัน ชั่วโมงแล้วเป็น Power Star แบบนี้ เขาเป็นยังไง ตามกันเลยค่ะ อีกหนึ่งคันนะคะ หกหกหนึ่งศูนย์ เอส ค่ะ Power Star ค่ะนะ คาราโร่นะคะ แน่นอนว่าต้องเป็นปั๊มเฮดและ ไอ ดี เหลี่ยมแบบนี้นะคะ อ่ะ ฟังเสียงเครื่องกันหน่อยเลยดีกว่า โจ๊ะเจ๋งๆนะคะนี่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆนิดนึงนี่คือตามสภาพเก่านอกนะคะ ที่ไม่เคยใช้งานในไทยแน่นอนว่าตัวเกียร์จะเป็นตัว สี่สิบ นะคะ พี ที โอ เลิศหรูอลังการ เงียบนิ่ง ไฮดรอลิกก็คือใช้งานได้ปกตินะคะ แต่เวลาก่อนออกจริงๆเขาจะใช้ผ่านมาลองเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ระบบไฟนะคะ เขาจะจำกันให้อีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมาดูกันนะ เราลองรถกันเลยดีกว่า หนึ่งศูนย์ นะคะ ท้ายโลตัส Power Star คันนี้ ดูไกลๆนึกว่าเป็น หนึ่งศูนย์ ปั๊ม เอ โตนะคะ แต่ว่าไม่เขาเป็นเครื่องที่ แรงกว่า โอ้โห เครื่องมันเพราะอย่างนี้นี่เองนะคะ เก่านอกนะคะ ที่ไม่เคยใช้งานในไทย หกหกหนึ่งศูนย์ เกียร์กลาง อีกหนึ่งคัน หกแปด เอ็กซ์ ด้วยนะคะ ไว้แท้ แน่นอนว่าลองทุกระบบทุกใจเลยนะคะ ลองเกียร์นะคะ ลองสองเพลาก็คือมีการทดลองให้ทั้งหมดนะคะ หล่อมากหล่อบ้านหล่อบอ ว้าว เป็นหนึ่งศูนย์ที่จริงใจ อ่ะรอกลับมาอีกนิดนึงนะคะ นี่คือ เดิมๆนะคะ นี่คือสีเดิมๆแห้งๆนะคะยางอาจจะไม่หล่อแต่ระบบเขาพร้อมจริงๆนะคะ ตัว หกหกหนึ่งศูนย์ เอส คันนี้นะคะ ตัวจริงที่นี่ที่เดียวนะ มาชมรถกันได้นะคะ ที่อำเภอด่านช้างนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วฟังเสียงเครื่องเพราะๆฟังอีกทีจะมาเจอกันนะคะ แล้วเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละค่ะเงาเงาเบื่อๆนะคะ TikTok เราก็มาเจอกันได้นะคะ ส่วนในช่องทาง YouTube นี่ก็คือฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปจากชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ ตัวจริงที่นี่ทีเดียวสอบถามเพิ่มเติมก็เป็น Facebook เราได้นะคะ ขายรถไถขีดชอด่านช้างกรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage นะคะ ส่วนเพจอะไรจะเป็นชอด่านช้างอะไรรถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางที่ระบบนี่ย้ำอีกนิดนึงว่า ดูนะคะไกลๆก็คือพอเขาเป็นสีฟ้าทั้งคันนะคะ ฟ้าฟอร์ดแต่พอมาดูตัวเครื่องนะคะ จะเป็นลอนๆแบบนี้นั่นเองก็คือเป็น Power Star นะคะ ปั๊มเห็ดและ ไอ ดี เหลี่ยมแบบนี้เป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Power Star นั่นเองนะคะ นี่ตัวช่องหน้าต่างนะคะ ไม่ใช่ เอฟ เอ เอฟ บี เพราะเป็น I เป็นช่องของ สี่ ศูนย์แล้วนะคะ และแน่นอนเกียร์กลาง แบบนี้นะคะ อันตัวนี้จะเป็นท้ายยังเป็นตัวท้ายเล็กก็คือท้ายหนึ่งไม่ใช่ท้ายเล็กกองเล็กก็เล็กเป็นท้ายหนึ่งศูนย์นั่นเองนะคะ ชมกันนิดนิดนึงจากเสียงเครื่องเมื่อกี้นี้แล้วอ่ะก่อนจะไปเดี๋ยวให้ดูนะคะยางก็คืออาจจะไม่หล่อเท่าไหร่นะคะ แต่เป็นตัวขอบ สิบสอง สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสี่ อาจจะมีเปลี่ยนยางนะคะ แต่กระทะเดิมได้ แต่ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นยางบางมานะคะ เป็นกู๊ดเยียร์เดี๋ยวขอดูขอบแป๊บนึงนะคะ เป็น สิบสามจุดหกสามแปด นะคะ เป็นยางบางก็อาจจะตีแรกตัวยางหลังให้เป็นไซส์ สามสิบ นะคะ เพื่อจะได้ล้อกับตัวด้านหน้าไปนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เราลองตัว พี ที โอ แล้วก็ตัวไฮดรอลิกแล้วเนาะ ก็ไม่มีกระบอกช่วยยกมานะคะ จะมีจำตุดตัวเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ตัวขอลากท้ายไป ย้ำอีกเหมือนเดิมว่าระบบไฟเดี๋ยวก็คือจะเช็คให้ยังไงนะคะ ยังไงต้องฝากด้วยนะคะ คันนี้ หกหกหนึ่งศูนย์ Power Star ที่คือ S นั่นเองนะคะ เก้าสิบ แรงม้า ตัวจริงที่นี่ทีเดียวนะคะ เจอกันนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ